ไปลองใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Loom ในการถ่าย TikTok แบบ share screen ไปด้วย แล้วก็อัดหน้าคนเหมือนที่ผมทำอยู่ไปด้วย มีหลายคนคอมเมนต์มาถามผมนะครับว่าผมใช้เครื่องมืออะไรในการชอบถ่ายแบบเนี้ยมีหน้าจออยู่ด้วยเนาะแล้วก็ผมก็รีวิวไปด้วยนะครับจริงๆมีหลายตัวมากๆแต่ตัวที่ค่อนข้างเสถียร stable แล้วก็ไม่บั๊กนะครับตัวหนึ่งชื่อว่า Loom นี่แหละที่เราจะไปรีวิวกัน Loom เป็นเครื่องมือในการอัดวิดีโอเนาะเราก็สามารถแชร์ให้เพื่อนดูให้ลูกค้าดูแล้วดูได้ว่าลูกค้าดูกี่นาทีบ้างกดตรงไหนบ้างแทรกลิงก์ไว้ได้ใส่ลิงก์ไว้ได้นะครับแต่ Loom ก็สามารถเอามาใช้อีกเครื่องมือหนึ่งได้คือการถ่าย TikTok นะครับเดี๋ยวไปดูการรีวิวหน้านี้นะครับ แล้วผมลงปลั๊กอิน Google Chrome ไปแล้วนะครับ จริงมันมี 2 เวอร์ชันเนาะเวอร์ชัน Google Chrome ปลั๊กอินนะครับกับเวอร์ชันโหลดลง Windows หรือว่า Mac เลยนะครับ ผมลองใช้เวอร์ชันนี้ก่อนละกัน สมมติผมใช้เวอร์ชันนี้ ผมคลิกที่ extension คำว่า Loom นะครับ กดที่มันจะให้เลือกได้นะครับ ว่าจะรีวิวแบบ full desktop เลยคือทั้งหน้าจอของเราหรือเป็น current tab เนาะสมมติผมเลือก current tab ก็คือแท็บนี้นะครับ แล้วก็เลือกไมค์แล้วก็เลือกกล้องนะครับ สมมุติผมเปลี่ยนเป็นกล้อง iPhone ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เนาะจะได้เหมือนกัน โอเค หลังจากนั้นกด start record เลย จริงๆ ตอนนี้เราสามารถเลื่อนได้นะครับ ว่าเราจะเอาไว้ตรงไหนเนาะเราก็กะ Windows หน้าจอของเราอะครับ ให้มันประมาณแบบ เอาไปลง TikTok แล้วโพสต์ได้ครับเนี่ยสามารถเลือกใส่ได้เนาะหรือว่าตกแต่งได้ด้วยจริงๆ มันสามารถใส่พื้นหลังนู่นนี่ได้ด้วยแต่ผมขอเป็นแบบนี้เลยละกันเนาะสมมุติผมจะรีวิวอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็กด start recording มันก็จะนับ 3 2 1 แล้วมันก็จะเริ่ม record นะครับ ผมก็รีวิว Loom เนี่ยนะ มีคุณสมบัติแบบนี้นะครับ มีคนใช้เยอะมากเลย คุณครูก็ใช้ บริษัทก็ใช้เนาะสมมุติประมาณนี้เสร็จ ผมกด finish record นะครับ มันก็จะเข้ามาอย่างนี้นะครับ สามารถ display ดูได้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อได้เนาะ สามารถกดดาวน์โหลดลงมาได้นะครับ มันก็จะดาวน์โหลดมาให้เราเนาะ ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไซส์ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วมันก็จะเริ่ม record นะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไซส์มันออกมามันจะเป็น 16:9 เนาะ ซึ่งสามารถเราเอาเข้าไปที่ TikTok แล้วก็ crop ให้เป็น 9:16 เหมือนเดิมได้เนาะ เพราะมันถ่ายมาประมาณนั้นอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราใช้ Loom เวอร์ชันที่เป็น Windows หรือว่า Mac OS เนาะ จะสังเกตว่าเราสามารถ customize size ได้ แล้วเราก็ไปลากไซส์ได้เลย เช่นสมมุติผมจะเอาแค่นี้ ปุ๊บ หน้าผมก็จะไปอยู่ setting เหมือนเดิมเลย ปุ๊บ นี้แล้วกด record โอเคไหม record พอเสร็จ เห็นไหมครับว่าไฟล์ที่ออกมาจะเป็นแนว 9:16 เลย ก็เอาไปใช้ใน TikTok ต่อได้เลย จริงๆแล้วในฟีเจอร์หลักของ Loom นะครับ ก็ยังสามารถเนี่ยตัดต่อวิดีโอระดับหนึ่งได้ด้วยเนาะ สามารถ trim ได้ด้วย สามารถเนี่ย trim แล้วก็ split หรือตัดได้ด้วย เหมือนแอปตัดต่อวิดีโอตัวเล็กๆในนั้นเลยนะครับ แล้วถ้าเราถ่ายหลายคลิปกันแยกเป็นคลิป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 เนาะเราก็สามารถกด add คลิปตรงนี้แล้วไปดึงคลิปอื่นมาต่อกันได้ด้วยนะครับ ก็เป็นหนึ่งในฟีเจอร์หนึ่งที่ถ้าใครใช้งานแบบนั้นนะครับ ก็สามารถจบที่ Loom แล้ว Export ไปทีเดียวดาวน์โหลดแล้วอัปโหลดได้เลยก็ได้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วมันดูแตกๆเนาะจริงๆแล้วถ้าเป็น Chrome Extension นะครับ จะมากสุด 720p เนาะแต่ถ้าดาวน์โหลดมาเป็นเวอร์ชัน Desktop นะครับ Mac OS หรือ Windows เนาะสูงสุดได้ถึง 4K เลยก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพกล้องที่เราเอาไว้ใช้ถ่ายด้วยนะครับ ราคาตอนนี้นะครับ Loom จริงๆ Loom ใจดีมากๆเนาะก็ให้ประมาณเนี่ย 25 วิดีโอ per person เนาะแล้วก็มากสุด 5 นาทีต่อวิดีโอนะครับ ก็ไปลองใช้กันก่อนได้ ก็ให้เกือบหมดเลยเนาะทำได้เกือบหมดเลยนะครับ แต่ถ้าคนที่จะใช้ในการแบบไปขายไปส่งงานให้ลูกค้าอย่างเงี้ยมันต้องจ่ายเพิ่มเนาะเป็น 8 เหรียญต่อเดือนนะครับ ซึ่งถ้าใครใช้บ่อยๆ บอกเลยว่าไม่แพงนะครับ คุ้มมากจริงๆ Loom ผมใช้ Loom มาทั้งในการประชุมการอัด TikTok อะไรเงี้ยครับ ก็สามารถใช้ Loom ได้นะครับ ถ้าใครสนใจรู้สึกว่ามีการใช้งานประมาณนี้นะครับ ไปลองใช้ Loom ในการอัด TikTok พร้อมกับหน้าจอกันครับ